กับทางหน่วยงานผมว่าทางสื่อมวลชนก็ควรถามว่ามีอะไรอย่างไรบ้างก็จะดีให้ประชาชนได้เป็นประโยชน์นะครับรวมถึงเรื่องการประชาสัมพันธ์ด้วย
หมายเลข2นะครับตลอดสายนะครับซึ่งหากเส้นทางนี้นะครับประชาชนใช้กันมากรถอาจจะหนาแน่นนะครับก็ พี่น้องประชาชนสามารถหลีกเลี่ยงไปใช้เส้นทางสำรองนะครับคือเส้นทางสระบุรีม่วงค่อมนะครับแล้วก็เข้าเส้นทางถนน2256นะครับเข้า ตำบลหินดาดด่านขุนทดนะครับขึ้นอีสานเหนือนะครับเส้นทางที่2ก็คือเส้นทางถนน304นะครับกบินทร์บุรีวังน้ำเขียวนะครับเข้าทางอำเภอปักธงชัยนะครับแล้วก็เส้นทางสุดท้ายคือเส้นทางถนน348นะครับ เขตพื้นที่อำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วนะครับเข้าสู่อำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์ ในเส้นทางอีสานล่างครับผมเส้นทางครับที่เป็นเส้นทางเลี่ยงทางรองครับผมครับ
ถ้าเส้นทางไหนติดเนี่ยเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงจะประสานประชาสัมพันธ์ออกทางสื่อช่องต่างๆว่าถ้าเส้นทาง3เส้นทางที่ทางท่านรองสาคูลบอกเนี่ยติดและจะให้หลีกเลี่ยงไปเส้นทางไหนเราจะมีการประชาสัมพันธ์อีกที ครับ